อร่อยติดปากอีกหนึ่งเมนูค่ะจะพาไปกินยำที่เขาบอกว่าจัดจ้านในย่านนั้นแต่ไม่รู้ว่ารสชาติยำหรือว่าแม่ค้าใครจะจัดจ้านกว่ากันแต่ที่แน่ใครไปร้านนี้เตรียมที่อุดหูไปหน่อยนะคะ
ยังไงฮะ
พาคุณผู้ชมไปที่ร้านตำกระเทยนะคะนะจ๊ะตั้งอยู่ที่ถนนแผ่นดินทองจังหวัดจันทบุรีค่ะร้านนี้รับประกันความแซ่บด้วยสโลแกนของร้านที่ว่าสุดสากปากระเบิดค่ะ ถ้าเดินออกจากร้านเขาบอกว่าถ้าปากไม่เซ็กซี่เหมือนแองเจลิน่าโจลีเนี่ยนะถือว่ามาไม่ถึงจริงๆ
โอ้โห นึกว่าใครเอาประทัดไปจุดไว้ที่ปาก
ที่เอ๋ยบอกไงว่าเข้ามาเป็นคนไทยออกมาเนี่ยเป็นแองเจลิน่ากันทุกคนเลย
ครับ
ใครได้ทานเนี่ยต้องติดใจในทั้งรสชาติแซ่บนัวที่แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ
ครับ
เมนูที่ร้านเนี่ยมีให้เลือกเพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มตำต่างๆอยากทานอะไรสั่งมาได้หมดค่ะเกาเหลาหมูกรอบปลาร้าก็มีตำข้าวโพดหมี่กรอบไข่เค็มหมูยอก็มา
น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นส้มตำปากเจอดีกว่าไหม
โอ้โห มีไก่ทอดตำเวียงจันทร์ส่วนความพิเศษเขาอยู่ที่มะละกอที่ฝานเป็นเส้นขนาดใหญ่
<laughs> ครับ โอ้โห ดูสีดิ
ดูสีมันจัดจ้านไหมล่ะ
อือหือ
ปากมันต้องเจอแน่นอนเวลาทานเนี่ยมันประกอบกับเส้นมะละกอที่มันเป็นขนาดใหญ่เนี่ยมันจะกรุบกรุบกรอบมากยิ่งขึ้น
อ้าวตักแล้วตักแล้วตักแล้ว
อันนี้ signature ของเขานะจ๊ะตำไหลบัวกุ้งสดปลาร้าต้องสั่งนะทีเด็ดร้านนี้
ครับ แล้วน้องคนนี้เป็นใครฮะ
โอ้โหพี่ลูกหมาดอ่ะไปชิมตลอดเลยอ่ะ
กินอย่างเดียวเลยกินอย่างเดียวเลยเห็นไหม
อ๋อส่วนทีเด็ดของร้านอยู่ที่น้ำปลาร้าเขาปรุงรสอย่างดีไม่มีกลิ่นคาวน้ำมะขามก็เคี่ยวเองรับประกันความสะอาดถูกสุขลักษณะอนามัยนะคะแล้วก็มีความเผ็ดให้เลือกนะ
ครับ ครับ
ฟังดีๆสำหรับใครที่อยากจะเลือกระดับความเผ็ด
อ่ะจะตั้งใจฟัง
กระเทยเด็ก
อุ้ย
กระเทยสาวและกระเทยแก่
ฮะ คืออะไรฮะ
เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากแน่เลย
ระดับความเผ็ดโอ้
เดานะคะว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย
ย <laughs>
แต่ถ้าอยากทานสูตรเด็ดของที่ร้านแนะนำไปเลยสั่งแบบสุดสากปากระเบิดที่หนึ่งไปเลย
โอ้โห กระเทยแก่ก็น่าจะเผ็ดแล้ว
มันสุดสากกว่านี้ได้อีกค่ะ
<laughs> เอาสุดสากปากระเบิดอีกโอ้โหตายตายตาย
มาดูเจ้าของร้านกันหน่อยชื่อแม่แอมนะคะเขาเป็นมือตำที่โด่งดังบนโลกโซเชียลค่ะจากคลิปในแอปพลิเคชัน
ฮะ
TikTok เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้ก็เปิดร้านเล็กๆค่ะอยู่ที่หน้าร้านสเต็ก 49 แต่ด้วยความที่ขายดิบขายดีลูกค้าเข้าร้านตลอดทั้งวันโต๊ะที่นั่งมันไม่พอไงย้ายร้านแล้วกันขยายร้านมาขายที่ใหม่กว้างขึ้นกว่าเดิม
โอ้โห
เนี่ยมีซุ้มที่นั่งเพิ่มด้วยนอกจากความแซ่บของอาหารเนี่ยแม่แอมบอกแบบนี้ฝีปากแม่ก็แซ่บไม่แพ้กันนะคะเนี่ย
อ๋อนี่อ่ะ
เป็นไงเป็นไง
เอาแม่แอมโอ้นี่
นี่ คือยังไม่ได้ยินเสียงนะ
ทักทายแฟนคลับ
ได้ยินแค่ลีลาแล้วก็ท่าทางไปก่อน
โอ้โหนี่ ท่าขูดทัพพีกับโอ้โห
คือเขาบอกว่าฝีปากของแม่เนี่ยแซ่บไม่แพ้กันและที่สำคัญคือลูกค้าเหมือนโรคจิตไงชอบเรียกให้เจ๊แกด่าให้แม่ด่าแล้ว
ฮะ ทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่ด่านี่นอนไม่หลับ
คือพอด่าเสร็จก็ถ่ายคลิปลงโซเชียลอะ
เออ
เรียกเสียงหัวเราะเรียกเสียงฮากันไปคือไม่คิดอะไรก็ด่าขำๆ
อุ้ย ค่ะ
ใครอยากไปชิมนะคะอยากไปรับฝีปากแม่แอมนะคะไปเลยค่ะร้านตำกระเทยนะจ๊ะอยู่ที่ถนนแผ่นดินทองจังหวัดจันทบุรีเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะไปแล้วอย่าลืมให้คุณแม่ด่าแล้วก็ถ่ายคลิปมาฝากพวกเราด้วยนะ
โอ้โห ดู <laughs> โอ้โห
ดูลีลาแล้ว
นอกจากสีสันส้มตำจะจัดนะการแต่งตัวของแม่แอมเนี่ยก็จัดมากนะ
ใช่แล้วคือลีลาของแม่แอมนี่ก็คือภาพไม่ต้องมีเสียงก็ได้ทุกอย่างการแสดงออกมันมีเสียงออกมาอยู่แล้วอ๋อลีลา
เอาไม่เชื่อต้องให้น้องเอ๋ยไปพิสูจน์ดู
จริงต้องไปถามพี่ปาดว่าวันนั้นแม่แอมด่าหรือเปล่า
ฮะไม่งั้นนอนไม่หลับอย่างแน่นอนนะครับใครอยู่แถวนั้นก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
เดี๋ยวนอนไม่หลับ ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ